จะมีความมันผลิตออกมาเยอะกว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีรูขุมขนกว้างเหมือนแกมนะคือคำเคลมอะที่แกมไปอ่านมาเหมือนกันหมดเลยแค่เนื้อแตกต่างกันวาวนิดนึงไม่ได้ถึง matte ขนาดนั้นนะมีความชุ่มชื้นเหมือนกันไม่จับกับรอยแห้งนะคะกลืนเข้าสู่ผิวสวัสดีค่ะกลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะกลับมาพร้อมกับรีวิวเปรียบเทียบนะคะรองพื้นของ Kate สองรุ่นนะคะรุ่นขวดเทานะคะนั่นก็คือตัว Kate Real Cover Liquid Semi Matte นะคะและรองพื้น Kate ขวดดำนะคะรุ่น Real Cover Liquid Light Glow นะคะแกมอะไม่ได้ซื้อไซส์เต็มแต่ว่าแกมมีไซส์ sample แบบนี้อยู่มีคนขอรีวิวมาถ้าเพื่อนๆนะคะยังไม่ได้ไปดูรีวิวคุณน้องคนนี้เดี่ยวๆนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยแรกนะคะตัวนี้ขวดเทานะคะชื่อว่า Real Cover Liquid Semi Matte นะคะสีที่แกมได้มานะคะจะเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ สามสิบมิลลิลิตร ราคาขายเต็มๆเนี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบ บาทช่วงไหนมีโปรโมชั่นลดราคาก็จะเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะในขณะที่คุณน้องขวดดำคนนี้นะคะมีชื่อว่า Real Cover Liquid Light Glow นะคะไซส์เต็มของเขาเนี่ย สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันราคาเต็มๆอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทช่วงไหนมีลดราคาเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทตัวนี้เป็นเนื้อ semi matte คือเกือบ matte แต่ก็ไม่ได้ matte ในขณะที่คุณน้องคนนี้นะคะชื่อว่า Light Glow นะคะจะเป็นเนื้อรองพื้นที่มีความ glow ขึ้นมานิดนึงเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าติดทนนานเพิ่มการปกปิดทำให้ผิวเรียบเนียนผิวสวยดูเป็นธรรมชาติมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์นะคะจะทำให้ผิวดู glow ดูสุขภาพดีไม่อุดตันรูขุมขนแล้วก็ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนะคะคือคำเคลมอะที่แกมไปอ่านมาเหมือนกันหมดเลยแค่เนื้อแตกต่างกันมาพูดถึงเรื่องเนื้อของเขากันบ้างนะคะสองตัวนี้นะตอนที่แกมสวอชออกมานะคะให้ความรู้สึกเหมือนกันมากๆ Real Cover Liquid Semi Matte ตัวนี้นะคะเวลาทาไปบนผิวแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความลื่นถึงความชุ่มชื้นเนื้อเขาจะมีความวาวนิดนึงไม่ได้ถึง matte ขนาดนั้นนะคะในขณะที่ตัวคุณน้องขวดดำนะคะให้ความรู้สึกที่เหมือนกันสุดๆไปเลยทุกคนลงบนผิวแล้วมีความรู้สึกว่าเนื้อเขาให้การปกปิดมีความชุ่มชื้นเหมือนกันให้ finish ผิวที่แทบไม่ต่างกันเลยทุกคนแยกไม่ออกเลยให้การปกปิดผิวที่สวยมากๆไม่จับกับรอยแห้งนะคะกลืนเข้าสู่ผิวถึงเรื่องการคุมมันของทั้งสองตัวนี้บ้างนะคะบอกเลยว่าสาวๆที่ต้องการการคุมมันนะจะแนะนำว่าให้ไปตัวขวดเทาเลยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าสองฝั่งเนี่ยจะดูไม่ได้แตกต่างกันมากทุกคนแต่แกมจะรู้สึกได้ว่าด้านนี้ด้านที่เป็นขวดดำนะคะจะมีความมันผลิตออกมาเยอะกว่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีรูขุมขนกว้างเหมือนแกมนะคะที่เป็นขวดเทาเนี่ยผิวจะดูเรียบเนียนแล้วก็ดูกลืนกันมากๆถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมา ในขณะที่ด้านนี้นะคะ เหมือนเขาจะมีผงมุกอะไรสักอย่างที่ทำให้ผิวดู glow น่ะ แล้วเวลามีความมันออกมา ผิวแกมจะดูมี texture เล็กน้อยนะ เล็กน้อย แล้วก็ผิวจะดูไม่เรียบเนียนเท่ากับตัวฝั่งเทานะคะ การควบคุมความมันไปแล้วมาพูดถึงเรื่องความติดทนนานบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความมันทั้งสองฝั่งเนาะ แต่ว่าที่ปัดแก้มเนี่ยก็ยังอยู่ทั้งสองฝั่งเลยทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวแห้ง แกมีความรู้สึกว่ารองพื้นอันนี้เนี่ยเป็นรองพื้นอีกอันหนึ่งที่ให้ความชุ่มชื้น ผิวเนียน ผิวสวยมากๆ แล้วก็มีความติดทนนานเลยนะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะ แต่ว่าสำหรับแกมที่มีผิวมันนะคะ ใช้ตัวขวดดำตัวนี้เนี่ยแกมรู้สึกได้เลยว่า น้องเขาจะหลุดมามากกว่าตัวขวดสีเทา ตัวขวดสีเทาข้างจมูกของแกมตรงนี้เนี่ยแทบแบบไม่มีรอยอะไรเลย ในขณะที่ด้านขวดสีดำนะคะ จะรู้สึกได้ว่ามีรองพื้นหลุดๆไปช่วงที่มีความมันออกมานะคะสำหรับแกมนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วขวดสีเทาเนี่ย คนที่มีผิวแห้ง ผิวผสม ผิวมันก็ใช้ได้นะคะ ขวดสีเทาก็จะมีการควบคุมความมันที่ดีมากกว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องการการควบคุมความมันมากนะคะ ก็สามารถไปดูขวดสีดำได้ วันนี้ก็จะมารีวิวทั้งสองตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวแกมมาตอบนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบอ่ะให้ดูงานผิวทั้งสองฝั่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนนี้แกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ